นานเหรอ
เออนานกับพี่ พร้อมนะคะ
ค่ะ
พร้อมดาราด้วย ค่ะได้ค่ะวันนี้มาร่วมงานค่ะ
ครับ ครับผมครับวันนี้ก็มาร่วมงานครับผมเป็นงานภาพยนตร์รอบสื่อครับกัปตันอเมริกา Brave New World ครับผมกัปตันอเมริกาภาคใหม่นะ
อ่า
อืม วันนี้ฝั่งสีน้ำเงินเลยค่ะวันนี้
วันนี้ฝั่งสีน้ำเงินค่ะพี่ไบร์ท
ครับวันนี้มาในผมมาทีมกัปตันอเมริกาครับผมแบบว่าเป็นแฟนกัปตันอเมริกาตั้งแต่ภาคแรกๆเราอยู่อีกทีมไม่ได้อยู่แล้วครับยังไงก็ต้องอยู่ทีมน้ำเงินครับ
เออ
เราก็มีความคาดหวังกับภาคนี้ยังไงบ้าง
ครับ จริงๆตัวอยู่กัปตันอเมริกาแต่ว่าความคาดหวังจริงๆผมตื่นเต้นกับ Red Hulk มากๆครับคือ Harrison Ford เขาเป็นเหมือน เขาคือ legend ของวงการนะถ้าเขาเลือกจะกลับมารับบทนี้เลือกจะกลับมารับเล่นหนังเรื่องนี้ผมว่าหนังเรื่องนี้มันต้องพิเศษมากๆแน่นอน
พรุ่งนี้ก็เป็นวันดีๆด้วยที่เขาจะ
ครับ
เออวันหยุดด้วยแล้วก็
เข้าวันแรก
ครับ
วัน
ใช่พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของทุกคนนะมาฆบูชาอย่างเมื่อกี้อุ๊ยขอโทษครับ <laughs> อย่างเมื่อกี้ที่พี่ญี่ปุ่นบอกเลยนะฮะก็มาฆบูชาอย่าลืมมาดูกัปตันอเมริกากันที่ทุกโรงภาพยนตร์ครับผมแล้วก็ทุกโรง IMAX ด้วยเหมือนได้ยินว่าวันแรก IMAX เต็มหมดแล้วก็อย่าลืมไปหาโอกาสดูนะครับ
อ๋ออืม
อย่างล่าสุดเราเพื่อนเราก็ชวนไปเป็นมงเป็นเขย
ครับ
เออ
นะ
พี่กราฟค่ะไปแสดงแล้ว
วันนี้ มีคุยกันอยู่แล้วไปเตะบอลกับกัฟมาแล้วกัฟก็มีเล่าให้ฟังเรื่องโปรเจกต์เนี้ยว่าแบบเขากำลังจะไปเล่นนู่นนี่นั่นพอเห็นข่าวออกมาก็เลยแบบอดแซวไม่ได้ฮะ <laughs> ต้องสักหน่อย
เราแซวยังไงบ้างคะ
ครับหมายถึงว่ารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะต้องแบบ บทเขาจะต้องแบบไปตกหลุมรักพี่สาวชาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็เลยไปแซวหน่อยว่าเฮ้ยมันเป็นเขยญี่ปุ่นแล้วว้าย
เออ
เออ
เขาแซวเราก็แซวเรากลับนะ
ครับ
ชวนไปเป็นเขยเป็นเขยเรายังไง
ครับ ก็
ไม่ได้
หน้าเหมือนญี่ปุ่นอยู่ครับได้
<laughs> เออ
นึกว่าจะตอบว่าเอ้ยเขยไทยดีกว่า
ได้หมดเลยครับ
เออ แต่ว่ากับก้าวใหม่ของพี่กราฟเองค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับค
อืมื
อผมจริงๆรู้ข่าวนี้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวกัฟจะไปเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็มีคุยกันเรื่องต่างๆว่าแบบอะไรไงไงอะไรเงี้ยก็รอดูครับผมว่ามันเป็น เรื่องดีๆของพวกเราด้วยที่มีโอกาสได้เห็นนักแสดงไทยไปเล่นแบบนำในบทนำในซีรีส์ของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยผมว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้น
อืม สำหรับพี่กราฟก็มีแล้วพี่ไบร์ทมันมีแบบติดต่อมาไหมคะแบบต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
แบบ
รอดูครับรอดูครับรอดูครับ
อาเหมือนจะอุบไว้นะคะแบบว่าไม่กล้าพูดพูดได้ไม่ถูกปาก
แต่ ครับ ใช่แต่ว่ามี เดี๋ยวรอดูครับ
<laughs> เรามีพิรุธมากเลยค่ะเมื่อกี้เออ
เออมีไปรู้เออ
แต่ว่าเรา
มันยัง
บินบ่อยเหมือนกันแบบว่าอยู่ไทยบ้างไหมอะไรยังไงดีกว่า
ครับ ไม่ค่อยครับ ไปกับครับเดี๋ยวเดือนนี้เดี๋ยวก็ต้องไปLondon Fashion Week กับ Burberry ครับก็เดี๋ยวแป๊บนึงไปอังกฤษอีกแล้ว
อืมที่ว่าบินบ่อยนี่บินบ่อยต่อเดือนมากสุดกี่ครั้งครับพี่
ปีที่แล้วผมนับ flight ผมปีเดียวเหมือนจะ26 flight อะไร
โอ้โฮอันนี้ไปต่างประเทศ
เดือน ละ2ครั้งอะไร
อื อืม
แล้วคิดว่าปีนี้ น่าจะอยู่ต่างประเทศเยอะขึ้นครับแต่ว่าจำนวน
อืม
flight จะลดลงไปที่อาจจะนานขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับ
แต่ว่า
การ
แต่ว่าเราก็ enjoy กับการแบบ
enjoy มากครับผมรู้สึกว่าการได้เจอคนใหม่ๆได้เจอทีมใหม่ๆได้ทำงานในสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ลองทำอะไรใหม่ๆมันทำให้เราอยากตื่นขึ้นมาทำงานทุกวันมัน challenge ตัวผมในทุกวันมากผมว่า
อืม อืม
เขาเรียกอะไรตอนนี้กำลัง enjoy life มากๆ
อืมกับการบินบ่อยๆบางคนก็บอกว่ามันหนักหน่วงมากในการใช้เวลาอยู่บนเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ไม่ครับผม happy มากครับขึ้นเครื่องคือเรามีหนังดูฟรีฮะ
เอออ๋อเหรอ
เรา
ได้นอนด้วยได้นอนด้วยใช่ไหม
เออได้นอน
แล้วก็เรามีข้าวอร่อยๆกินเสร็จเราก็หลับครับไม่
อ๋อแต่ว่าเรื่องบน jet lag ไม่มีผลกับเราเลย
อ๋อไม่ผมเป็นคนนอนง่ายครับแล้วก็ปกติคือขึ้นเครื่องหลับถึงที่หมายทำงานได้เลยจะเป็นอย่างนี้
อ๋อทำงานง่าย
ผมโอเคครับ กลับถึงไทยก็ปกติถึงไทยลงสนามบินก็เข้าออฟฟิศเลย
อ๋อเหรอ
ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง jet lag เท่าไหร่
อืมกับ
จริงๆจริงๆช่วงนี้เหมือนแบบว่าเราโฟกัสไปทางไหนมากมากมากที่สุดอาจจะแบบ
การเตรียมงานอีเวนต์งานแสดงงานร้อง
อีเวนต์หรือว่าร้องเพลงหรือว่าแสดงอะไร
แฟชั่นหรืออะไร
โฟกัสที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นงานหลังบ้านนะคือตอนนี้ผมใช้เวลาในการคือด้วยส่วนตัวผม มีทั้งบริษัทแฟชั่นแล้วก็มีบริษัท entertainment แล้วมันยังมี เขาเรียกอะไรครับเรากำลังจัดเตรียมทีมเพื่อให้มันพร้อมสำหรับทุกๆโปรเจกต์ที่มันกำลังจะเข้ามาในอนาคตแล้วก็ทุกโปรเจกต์ที่เรากำลังเตรียมกันอยู่เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ผมจะโฟกัสไปกับการเตรียม
อา
เหมือนเตรียมกองกำลังของผมให้พร้อมเพื่อเราจะได้ลุยกันได้เต็มที่
ความ challenge ของผู้บริหารเองค่ะกับการเตรียมสิ่งนี้คืออะไรคะ
ครับ ผมนะถ้าของผมจริงๆผมว่า น่าเป็นเรื่องการแบ่งเวลาเรื่องการแบ่งเวลาแล้วก็เรื่องของการที่เราต้องเหมือน
อืม
keep energy
อืม
ที่แบบว่า motivate แล้วก็มีพลังเสมอเพราะว่าเหมือนตอนนี้เราเหมือนนอกจากจะเป็นแต่ก่อนนี้เราเป็นแค่ artist วันนี้เราเหมือนเราเป็นหัวหน้าเราเป็นเจ้าของเราต้องแบบเหมือนต้อง drive ให้ทุกคนแบบมี energy ดีๆให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานมัน เหมือนมันทำเป็นงานที่หนักขึ้นแต่มันก็ดีที่ได้ทำ
อืม เขาบอกว่าทำงานหลายอย่างจะมีปัญหาเข้ามาทุกวันอย่างงี้เกิดขึ้นกับพี่ไบร์ทไหมคะ
เกิดขึ้นครับผมเพิ่งเข้าใจว่า
เออ
ทำธุรกิจเหมือนเราเป็นนักแก้ปัญหาเหมือนกัน
อืม
ผมรู้สึกเหมือนการแก้ปัญหาในทุกๆวันแต่ว่าสิ่งที่จะช่วยเราได้คือผมว่าทีมที่ไว้ใจได้แล้วก็ทีมที่แข็งแรงผมมันจะช่วยเราได้เยอะเราจะได้มีเวลามาโฟกัสงานเราตอนนี้ผมแค่อยากจะทำหลังบ้านผมให้เรียบร้อยที่สุดเพื่อให้ผมได้มีเวลาออกมาสื่อสารมีเวลาได้ทำงานหน้าบ้านมากขึ้นมีเวลา
อืม
ได้ทำงาน art มากขึ้นอีกจากที่เคยทำ
อา
กำลังใจเป็นไงคะหลังบ้านแน่นไหมคะ
ครับ ดีมากครับตอนนี้ผมรู้สึกว่า อยู่ในช่วงเวลาที่ ทุกอย่างแข็งแรงแล้วก็เหมือนการออกมาทำงานการออกมาอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการ มี passion ในการใช้ชีวิตมี drive เหมือนผมออกมาใช้ชีวิตอย่างตื่นเต้นแล้วก็สนุกในทุกวันเลยผมว่ามัน happy มากๆ
อืม
แต่ว่าเห็นว่ายุ่งๆอย่างนี้แต่ว่าคุณก็มีเวลาไป
ซัปพอร์ตคุณแม
support
อ๋อแน่นอนค่รับ
ไปตามที่อิเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนคุณแม่ไปดูลูกอย่างเงี้ยแซว
ผมว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ผมจัดการเวลาได้ดีขึ้นนะมีเวลาที่บ้านแบบมีเวลากลับบ้านนครปฐมมีเวลาอยู่ออฟฟิศมีเวลาออกกำลังกายมีเวลา
อืม
นอนเต็มที่หมายถึงว่าทุกๆอย่างมันดู balance ขึ้น
อืม
มีเวลาเขาเรียกอะไรครับในฐานะผมรู้สึกว่าในฐานะ ศิลปินในฐานะลูกชายในฐานะแฟนในฐานะเพื่อนอยากทำทุกอย่างให้มันดีตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเรา
อืม
find balance อยู่แต่ว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
กับการที่ช่วงเวลามันลงตัวมากๆค่ะเราให้ความสำคัญกับความรักได้เต็มที่แค่ไหนคะเมื่อเทียบกับแต่ก่อน
แปลว่าอะไรนะครับ
หมายถึงว่าเราให้เวลากับแฟนอยู่กับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มที่กว่าแต่ก่อนยังไงบ้าง
ครับ ผมว่าคล้ายๆเดิมนะครับผมว่า
อืม
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันดีคือ ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกผมบางทีผมแบ่งเวลาไม่ค่อยได้หมายถึงว่าบางทีอยู่กับแม่อยู่กับเพื่อนอยู่กับแฟนบางทีเราก็ยังพูดเรื่องงาน
อืม อา
หมายถึงว่าแต่ว่าจริงๆแล้วเหมือนวันนี้พอเราแบ่งว่าตอนนี้เราพักเวลานี้เราใช้เวลาครอบครัวมันทำให้เวลาเรากลับไปทำงานมันจริงๆมันเหมือนมันมีแรงมีประสิทธิภาพมากขึ้นผมว่าตอนนี้มัน
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเวลามันคล้ายๆเดิมแต่ว่าใช้เวลาทุกวินาทีทุกนาทีอย่างมีคุณค่ามากขึ้น
อ
ใช่เป็นอย่างนั้น
ืม
ใจมาก
<chuckles> ความในใจเหรอเออเออ
เราไม่ใช่แฟนเขาเนาะ <chuckles>
แล้ว
หมายถึงว่าล่าสุดก็เหมือนแบบไปทริปต่างประเทศอะไรกันมาด้วยใช่ไหมหรือว่าเป็นทริปงานญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ไหมครับอ๋อใช่ครับพอดีไปเล่นคอนเสิร์ตคือผมมีเล่นคอนเสิร์ตเขาดาว
อืม
กับกลัฟแล้วก็พี่ก๊อฟ F.HERO อยู่แล้วแล้วก็เลยเหมือนขนไปกันหมดเลยครอบครัวผม
ค่ะ เออ
เนเน่ก็ไปดูคอนเสิร์ตให้กำลังใจแล้วผมกัฟเน่เพื่อนๆผมวงดนตรีอะไรก็ไปเหมือนไปสกีรีสอร์ทไปเที่ยวกันต่อ
อืมการที่มีแฟนมีคนรักไปให้กำลังใจหน้าเวทีค่ะมันเติมเต็มในฐานะนักร้องยังไงบ้างคะ
ดีครับ ผมว่ามันดีมากๆที่เหมือน
อืม
โลกของเราทุกใบมันมาบรรจบอยู่ในที่เดียวกัน
อื
มันเหมือนทุกๆอย่างมันคือ
ม
เรื่องเดียวกันนะหมายถึงว่าเราไม่จำเป็นต้องแยกชีวิตเราสามารถเป็นแฟนเป็นลูกที่ดีพร้อมๆกับเป็นศิลปินที่ดีได้ในเวลาเดียวกันด้วยผมว่ามันคือ
เออ
เป็นสิ่งที่ทำให้ผม happy มากๆในปีนี้
อืม น้ำเสียงของคนคลั่งรักเป็นอย่างงี้นี่เองนะคะพี่ไบร์ท
หรอครับข้างงานด้วยครับตอน
เออคลั่งรักคลั่งงานด้วยใช่ไหมคะ
งานเยอะมาก ครับ
แล้วมาจับตาค่ะวาเลนไทน์นี้ค่ะวันที่14นี้จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักๆไหมคะ
ครับผม จะได้เห็น moment ผมครับผมเจอกันที่งาน White Lotus
<chuckles> อ๋อไวโลตัส
การทำงานครับทำงานครับวันที่14ผมมีเดี๋ยวต้องไปงาน premiere ของ White Lotus กัน
<chuckles> อ๋อก็ยังทำงานอยู่
ทำงานครับ
เออคลั่งงานจริงๆเลยค่ะวันนี้
ทำงานครับ
แล้วทีนี้หลังจากเสร็จงานแล้วจะมีการฉลองอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ผมมาเดี๋ยวพาแม่ไปทานข้าวต่อวันนี้คุณแม่มาด้วยวันนี้พาคุณแม่มาด้วย
อาแต่ว่าวันนั้นก็ต้องรอลุ้นนะคะวันที่14อาจจะได้มีโมเมนต์หรือเปล่าอย่างงี้เนาะ
ว่าเดี๋ยวได้ไปต่อ after party กับเขา
อา
ไม่น่า
after party ของเขาเลย
ลาเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
insert แป๊บนึง
อ๋อครับครับ
ไปต้องนี้ค่ะ
ครับ